ธนาคารอาคารสงเคราะห์
หลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเบล การเดินทางในวงการบันเทิงของเบลนี่เป็นยังไงมา
นานมาก เพราะว่าถ้าย้อนกลับไป China Dolls นี่ 20 ปีใช่ไหมคะ
20
แล้วก็เป็นแดนเซอร์ backup ให้พี่มอส พี่เจ คือศิลปินในแกรมมี่ พี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรมีมาประมาณ
ประมาณชุดหลังจากนั้น เพราะว่าตอนนั้นยังเด็กมาก
อ๋อถ้าอานี่แปลว่าพูดถึงอายุนี่แหละผู้ใหญ่ในเรียนอะไรครับอย่างพี่คืออะไร
ประมาณชุด ต้องฮิปฮอป
ใช่ใช่ของพี่จริงๆพี่ คือจริงๆพี่เป็นชักกระตุกเป็นบางครั้ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์นะครับและนี่คือบ้านแสนสุขนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่แบมบีนี่วิลล่านะฮะเป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่ามีร้านอาหารเก๋ๆมีโรงเรียนพิเศษสำหรับเด็กๆแล้วก็ที่นี่คือที่ที่ตั้งของ Moves ของคุณเบล ไชน่าดอลนั่นเองนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นไอคอนในยุค 2000 เกิดขึ้นหลังจากผมซึ่งเป็นไอคอนยุค 70 ไม่เอาเราไม่เล่นอย่างนั้นสิแต่เช้าเลยทีเดียวนะฮะเราเข้าไปพบกับคุณเบลข้างในดีกว่าครับเราไปดูครับว่าความสุขของเธอมันคืออะไรกันบ้างไปสิ คุณเบลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วิลลี่ สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้Moves อันนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้างในว่าเขาสอนอะไรยังไงกันบ้างเราต้องพูดถึงไชน่าดอลก่อนไชน่าดอลเนี่ยเป็นไอคอนที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากแล้วก็ดังขนาดที่เรียกได้ว่ามีซีรีส์ที่เมืองจีนจำได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ตอนนั้นก็มีแบบเป็นภาพยนตร์ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นบทที่เขาเขียนขึ้นมาเพื่อให้ China Dolls เข้าไปอยู่ในนั้น
สุดยอดเขาเรียกว่าดังจริงอ่ะไม่งั้นเขาไม่ปรับบทให้เป็นขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการพบปะกัน
มีกลับมารวมตัวกันเพราะว่าพอดีครบรอบ 20 ปี
เฮ้ย
จริงๆ ครบรอบไปเมื่อตอน 2019 แต่ว่ามันติดโควิด แล้วเราก็เลยแบบว่าเหมือนหยุดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อหยุดไว้ก่อน่นะฮะเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่กำลังจะออกใช่ไหม
เพลงใหม่ออกไปเมื่อตอนต้นปีค่ะก็คือเป็นเหมือนเพลงที่เราทำมา
ครับ
celebrate ต้อนรับให้กับแฟนคลับที่เขาอยากฟังเพลงใหม่ของ China Dolls นั่นเอง ชื่อว่าหนีเห่าหนีเห่า
หนีห่าวหนีห่าว
Hello Hello，我知道你还在想我，不管多久，快承认你忘不了我。Hello Hello，I know you，Miss me more and more，别装不在乎，大声说你爱我。什么？
เพลงนี้อาจจะดังในเมืองไทยก็ได้นะ ถ้ามีการท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งถูกไหม
ใช่จริงๆ ตอนที่เราถ่ายมิวสิกวิดีโอกันนะคะพี่วิลลี่เราตั้งใจว่าจะให้คนต่างชาติอะเห็นสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทย ซึ่งตอนนั้นไปถ่ายกันเมื่อต้นปี
ครับ
ก็จะถ่ายแบบบริเวณในกรุงเทพอย่างเช่นพระพรหมตรงแบบแลนด์มาร์คที่คนต่างชาติเนี่ยจะคิดถึงเมืองไทยอย่างเงี้ยเรา
แล้ว ก็ไปในหลาย ๆ ที่เลยป่ะ
ใช่ค่ะใช่พวกแบบตลาดแบบที่เหมือนคนต่างประเทศเขามาบ่อยๆ แล้วเขาจะคิดถึงอะไรสยามแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆ คุณน่าจะทำหลาย ๆ อย่างเลยนะ你好你好แล้วก็แบบมีเพลง你好你好นี่แปลว่า
ก็ สวัสดีคือจริงๆเนี่ย你好มันจะเป็นการทักทายแบบเวลาเจอกันเป็นแบบคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดี
แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราพูดกับทุกคนสมมติพูดในที่สาธารณะมันจะเป็น大家好แต่ว่าทีเนี้ยเราตั้งใจให้เพลงเนี้ยเป็นเหมือนการทักทายที่แบบเอ้ยไม่ได้เจอกันนานแล้ว เธอเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วทำเพลงที่สองคิดถึงจัง เพลงที่สามกลับมาสิแล้วก็เที่ยวในเมืองไทยให้เห็นเพราะตอนนี้กำลังสวยเลย
อ่าใช่จริงจริงจริง
จริงจริงจริงเอาแต่นี่คือของคุณใช่ไหม
เดี๋ยวขอสปอนเซอร์ก่อน อันนี้คือสถาบันสอนเต้นออกกำลังกายค่ะ แล้วก็
Move by Bell China Doll
ค่ะ
คุณสอนเต้นอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยเราก็จะมีบัลเล่ต์แจ๊สฮิปฮอปอันนี้จะเป็นแบบเหมือนหลักสูตรที่ส่งสอบได้ด้วยนะคะ ก็ใช้หลักสูตรของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์มีอยู่ 2 หลักสูตร
เฮ้ย
แล้วก็ถ้าเป็นเต้นออกกำลังกายก็มีด้วยมีฮิปฮอป cardio มี Korean pop K-pop อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ
คุณสอนได้หมดเลย
อันนี้จะมีคุณครู <laughs> ทีมคุณครูด้วย
อ๋อ ผมก็นึกว่าคุณจะต้องแบบว่าต้องเรียนหมดทุกอัน
ทีมครูด้วย แล้วก็ของเบลเองเบลจะสอนพิลาทิสแล้วก็เป็นพวก barre exercise คือเป็นแนวออกกำลังกายของผู้ใหญ่ก็จะมีด้วยก็จะเป็นแบบคุณแม่อย่างเงี้ยมารอลูกๆเรียนก็สามารถมาออกกำลังกายได้
อ๋อ location ของคุณดีมาก ๆ เลยนะ ต้องขอบอก
จริงๆเรามาที่เนี่ยก็เพราะว่าที่นี่เป็นแบบมันตรงกับลูกค้า target ของเรา เพราะว่า คนที่มาเรียนกับเบลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆแล้วก็คุณแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบว่าคือเรามีลูกด้วยไงพี่วิลลี่เราลูกเราก็กำลังแบบ3
อ่า
ขวบกับ6 ขวบอย่างเงี้ยเออ7 ขวบกับ4 ขวบแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะมาสถานที่ที่เหมือนกับมีหลาย ๆ อย่างให้ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกแบบข้างล่างก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหาร
ถูกต้องเลยเพราะ
ร้านนี่มีตัดผมแต่วันนี้เขาปิดอยู่ผู้ชายคนผู้หญิงคน
ผู้ชายผู้หญิง ผู้ชาย7 ขวบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผู้หญิง4
ผู้หญิง
ขวบกำลังจะ 4
โอเค ไล่ๆกันเลยอ่ะ
ไล่
เนี่ยคนไอดอลยุคเดียวกันน่ะ
<laughs> ยุคเดียวกัน
ปี 2000น่ะดูที่ลูก7 ขวบลูกผมก็9 ขวบเองไล่ๆกันเลย
อืม
โอ้โห เฮ้ย
สดชื่น
อร่อยมากอ่ะ
บอกแล้ว สดชื่นใช่ไหมอร่อยใช่
ร้านนี้เลยคูราสุนี่จากรู้สึกว่าน่าจะมาจากเกียวโตใช่ไหม ใช่ใช่มาจากเกียวโตแน่อันเนี้ยเขาดังมาจากที่นั่นเลยใครมีโอกาสมาก็ต้องมาลองนะครับ
ใช่แล้วกาแฟเมล็ดจะหอมหอมมากอร่อย
หอมมากลูกคุณเป็นไงบ้าง
ลูกตอนนี้ก็เรียนออนไลน์
เหมือนทุกคน
<laughs> เรียนออนไลน์ค่ะอยู่ที่บ้านใช่
เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านแปลว่าผู้ชายเหมือนแม่ ลูกสาวเหมือนพ่อหรือเปล่า
ผู้ชาย ก็บางส่วนบางส่วนนะบางส่วนถ้าลูกชายเนี่ยความจริงๆเขาเหมือนเบลที่เขาชอบวงการบันเทิงเขาจะชอบแบบ ชอบการแสดงชอบ
อืม
จริงๆเขาชอบเล่นตลกอ่ะเขาไม่ค่อยชอบ <laughs>
โอ้
เต้นนะเราเคย
คือมาทางพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมาฝากฝึกงาน
มาทางพี่เอ้ยได้เลยมาทางพี่มาทางนี้
ชอบมากคือชอบเล่นมุกชอบอะไรทำให้คนหัวเราะอะไรเงี้ยชอบแสดงแต่ลูกสาวเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นส่วนตัวนิดนึงเขาจะไม่ค่อยแบบออกสื่อคือแล้วแต่อารมณ์ถ้าฉันไม่อยู่ในมูดที่ฉันก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยคือจะลูกสาวก็จะเหมือนคุณพ่อหน่อยคุณพ่อก็จะสายวิชาการอย่างเงี้ย
ดีดีดี อ๋อเหรอคุณพ่อสายวิชาการ
คุณพ่อเป็นนักวิจัยอยู่ GPSC ที่ปตทอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครอบครัวคุณได้ไปเที่ยวบ้างไหม
หมายถึงตอนนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลย
ผมกำลังพยายามจะหาข้อมูลว่าพวกคุณดูมีความสุขคุณต้องแอบได้ไปเที่ยวที่ไหนมาสักที่หนึ่งไม่ได้ไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้ไปเลยค่ะเพราะว่ามันก็ต้องอยู่บ้านใช่
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์อย่างเบลจริงๆอย่างตอนนี้ก็สอนออนไลน์วันนี้มาเปิดต้อนรับพี่วิลลี่เลย
อ๋อวันนี้ที่มาเปิดเนี่ยมาเปิดเพื่อพี่
<laughs> ใช่
แล้วก็มาเต้นให้พี่ดู หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเบลการเดินทางในวงการบันเทิงของเบลนี่เป็นยังไงมา
นานมากเพราะว่าถ้าย้อนกลับไป China Dolls นี่20 ปีใช่ไหมคะ
20
แล้วก็เป็นแดนเซอร์ backup ให้พี่มอสพี่เจคือศิลปินในแกรมมี่พี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรมีมา
ประมาณชุดหลังจากนั้นเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กมาก
ประมาณ อ๋อถ้านี่แปลว่าพูดถึงอายุนี่แหละ
ประมาณชุด
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเบลการเดินทางในวงการบันเทิงของเบลนี่เป็นยังไงมา
นานมากเพราะว่าถ้าย้อนกลับไป China Dolls นี่20 ปีใช่ไหมคะ
20
แล้วก็เป็นแดนเซอร์ backup ให้พี่มอสพี่เจคือศิลปินในแกรมมี่พี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรมีมา
ประมาณชุดหลังจากนั้นเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กมาก
ประมาณ อ๋อถ้านี่แปลว่าพูดถึงอายุนี่แหละแม่งเกิน
ประมาณชุด ประมาณอายุ ช่วงเบลมัธยมต้นตอนนั้นก็จะอยู่แบบอายุ
อ๋
13 14 ก็เต้นให้พี่มอสอัลบั้มที่ใส่โรลเลอร์เบลดอะค่ะ
ใส่โรลเลอร์เบลดซึ่งเราก็สอนโรลเลอร์เบลดได้สิ
ใช่ ไม่ ไม่ใช่
ทำไมไม่สอนนะ
ตอนนั้นเราแค่แบบว่าเหมือนเป็นการเล่นใน MV เฉยๆไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น
อ๋อ MV เฉยๆไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น นี่คืออะไร
อันนี้เป็นรูปสมัยตอนที่เราประกวดค่ะตอนเด็กๆใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนรายการแข่งเต้นโดยเฉพาะอ่ะ
นี่ แข่งเต้นโดยเฉพาะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ การที่คุณเต้นมาตั้งแต่ 20-30 ปีที่แล้วทำให้สุขภาพคุณดี
ด้วย
ต่อเนื่องเลยไหม
ถูกค่ะถูก
จริงๆแล้วผมได้ยินมาว่าคนที่เต้นต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับการออกกำลังกายที่ดีมาก
ใช่ค่ะมันจะทำให้เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะพวก heart rate ของเราพวกการบีบตัวของหัวใจแบบหัวใจแข็งแรงพอหัวใจแข็งแรงเราก็จะเหมือนกับแบบไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความดันพวกอะไรพวกเนี้ยจะไม่มีเลย
นะ
ใช่
มันดีมากถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่สนุกด้วยใช่ไหม
ด้วย สนุกด้วยใช่คลายเครียดเพราะมันแบบมันดู
อยู่บนลู่วิ่งแม่งแบบไม่รู้อะไรจริงๆเบล
ดู TikTok สมัยนี้ดิพี่คนเล่น TikTok อ่ะเออเขาก็ชอบแบบหันมาเต้นใช่ไหมคลายเครียด
ใช่มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีม่ากๆที่นี่เนี่ยจริงๆจะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เรียนป่ะ
สนุก ใช ค่ะใช่ค่ะจะมีทั้งเด็กด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่
เราแบ่งเวลายังไงอ่ะคือผู้ใหญ่มาตอนเช้าเด็กไปโรงเรียนหรือยังไง
ก็ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าแม่แม่ส่งลูกก็จะมาเรียนตอนกลางวันแล้วก็พอแบบช่วงเย็นจะเป็นแบบคลาสเด็กก่อนช่วงเย็นประมาณ4-5
ตอน
โมงคือเด็กเลิกเรียนเร็วเนี่ยเขาก็จะมาเรียนก่อนแต่พอผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเลิกเรียนเลิกทำงานแบบสมมติออฟฟิศเขาก็จะมา6 โมงแล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเด็กเยอะค่ะเด็กทั้งวันเลยแล้วก็จะมีผู้
แถบนี้นี่เด็กวิ่งเล่นกันเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราเปิดจากกี่โมงถึงกี่โมงที่นี่ Moves
10 โมงถึงประมาณ1 ทุ่ม
1 ทุ่มคือจริงๆเราไม่ต้องมานั่งเรียนการเต้นนานขนาดนั้นถูกไหม
จริงๆเรียนชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเด็กเด็กโตจะชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งก็ตายแล้วใช่ไหม อ่ะขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะฮะว่าจริงๆแล้ว
ได้เลย
โรงเรียนสอนเต้นรำ Moves เนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้าง
จริงๆเราก็เป็นแค่ห้องห้องเดียวเพราะว่าเราจำกัดคนเรียนอยู่แล้วพี่วิลลี่คือตอนแรกเนี่ยเราจะใช้วิธีว่านักเรียนคลาสหนึ่งไม่เกิน8เพราะว่าเราอยากให้ดูแลทั่วถึงแต่ตอนนี้เรื่องของ
ครับ
social distance เราก็จะลดเหลือ6 <laughs> ซึ่งแบบว่าให้
ซึ่งก็จะพอดี
ใช่ใช่ค่ะถูกค่ะ
ห่างๆกัน ใช่ไหมผู้ใหญ่ในเรียนอะไรครับ
ผู้ใหญ่ตอนนี้จะมีเต้นเต้น cardio จะมีฮิปฮอป cardio K-pop cardio แล้วก็จะมีพิลาทิสก็คือเป็นออกกำลังกายแล้วก็มี barre exercise ก็คือเป็นออกกำลังกายใช้บาร์แล้วก็ใช้แบบ mat แล้วก็อุปกรณ์อย่างอันเนี้ยบอลอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อันนี้คือลูกค้าเลือกหรือว่าอย่างเบลเลือกให้พี่ อย่างพี่วิลลี่เหมาะกับการเต้นลีลาศอะไรเงี้ยมี
อ่า แนะนำ <laughs> ใช่ต้องแนะนำต้องแนะนำ
เราต้องแนะนำใช่ไหมอย่างพี่คืออะไร
อ๋อวันพี่ต้องวัยรุ่นนิดนึงต้องฮิปฮอป
ใช่ใช่ของพี่จริงๆพี่ คือจริงๆพี่เป็นชักกระตุกเป็นบางครั้ง โอ้โห เบลครับคุณเต้นเหมือนกับไม่ใช่คุณแม่ลูกสองเลยครับ
โอ้ยคุณแม่เดี๋ยวนี้ก็ต้องฟิตพี่วิลลี่คุณแม่เขาฟิตกันทุกคน
เขาแข็งแรงเขาต้อง
ใช่ ต้อง strong
คือมันมีความสุขยังไงบ้างกับการที่คุณได้เข้ามาที่สตูดิโอของคุณแต่ละครั้ง
ก็จริงๆเบลอยู่กับการเต้นตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เข้ามาจะไม่ได้รู้สึกว่ามาทำงานเรารู้สึกว่าเหมือนบ้านหลังที่สองของเรามันมีความสุขไงเราก็ได้เข้ามาแบบทำอะไรที่เราชอบอะไร
ครับ เราสอนลูกเราเต้นไหม
สอนแต่ไม่ค่อยจะฟังสอนแต่ไม่ค่อยจะฟังอะ <laughs> เป็นทุกคนใช่ไหม
ไอ้อันนี้แปลกนะ มันคือตัวคุณพ่อคุณแม่มันมีหน้าที่หนึ่ง
เออแปลกมากเลยใช่ลูกก็ไม่ยอมฟัง
โดยที่ลูกมันไม่ฟังเราอ่ะ พี่ก็สอนหนังสือลูกไม่ได้เพราะว่าลูกมันจะเหมือนแบบว่าคุณมีหน้าที่เป็นพ่อพ่อมีหน้าที่เอาไว้ซื้อของรูดบัตรใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็มีหน้าที่นอนไม่สบาย
พอมีหน้าที่รูดบัตรชอบอันนี้ค่ะชอบอันนี้
ครูไปสอน ชอบอันนี้ใช่ไหมไอ้ลูกมันรู้ทันไงแล้วความสุขอื่นๆที่เวลาคุณ มาที่ แบมบินี่ วิลล่าเนี่ยคุณทำอะไรบ้าง
จริงๆอ่ะมันพาลูกมาได้ด้วยไงพี่วิลลี่มันชอบตรงนี้แหละเพราะเราถ้าเราอ่ะมาทำงานแล้วลูกมาด้วยได้เรายิ่ง happy เลยเพราะว่า
ครับ
ก็จะมีแบบว่าสนามเด็กเล่นอะไรต่างๆนานา
เวลาเราอยู่กันทั้งครอบครัวเนี่ย คุณวางแผนไว้ไหมตอนนี้สำหรับลูกคุณว่า ลูกคุณจะไปทางไหนอะไรยังไงกันบ้าง
จริงๆเรื่องการเรียนเบลว่าพ่อแม่ทุกคนต้องวางแผนเนาะเพราะว่า
อืม
หนึ่งคือดูลูกก่อนว่าเขาใช่แนวนี้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนลูกชายเนี่ยเบลตัดสินใจแบบระหว่างคือที่จริงๆเนี่ยบ้านเบลมันไม่ใช่สายแบบฝรั่งแบบเรียนนานาชาติพี่วิลลี่นึกออกมาแบบเราก็จบโรงเรียนไทยแต่ว่าทีนี้เราเห็นแล้วว่าลูกเนี่ยค่อนข้างไม่ชอบวิชาการคือเขาเหมือนเบลอะเขาก็จะไปทางแบบ art แล้วเราก็รู้สึกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญคือภาษา
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจให้เข้ากรุงเทพคริสเตียนแต่เป็น EIP เป็นแบบ English Program อย่างเงี้ยค่ะ
English Program
คือถ้าเป็น EIP มันก็จะไปแบบแนวอินเตอร์อะใช่แต่ถ้าเป็นแบบไทยเนี่ยก็ยังเรียนภาคไทยก็ยังสามารถ
Inter
entrance ต่อแบบปกติได้
ก็เราก็คิดไว้ให้เขาอย่างนั้น
ใช่แต่เราคิดว่าเขาไม่น่ามาทางแบบสาย entrance วิชาการเราก็เลยเอาภาษาไว้ก่อนเอาแบบให้เขาเรียนอินเตอร์หน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ก็จะมีคนที่แบบว่า คิดวางแผนไว้ให้ลูกเยอะ โดยที่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีโรงเรียน
ทางเลือกใช่ใช่
ทางเลือกใช่ไหม ที่จะบอกว่าโอเคลูกเราชอบดนตรี ใส่เข้าไปแล้วก็เล่นเอาตรงนี้เลย
อะไรแบบนั้น
แบบนั้น ทางครอบครัวเราว่ายังไงอ่ะ
จริงๆคือเบลให้เสริมมากกว่าสมมุติว่าถ้าเขาชอบเราก็จะพาเขาไปเรียนโรงเรียนที่เสริมอะไรอย่างเงี้ยไปเลยใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าไอ้ academic ที่เป็นมาตรฐานก็ยังต้องเก็บเอาไว้ถูกไหม
ใช่ใช่
เอาเป็นว่าสุดท้ายต้องถามนิดหนึ่งว่านิยามของบ้านแสนสุขของครอบครัวเบลคืออะไร
อย่างเบลอะโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย support เราให้เราทำในสิ่งที่เรารักตั้งแต่ตอนเด็กๆเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นความสุขในครอบครัวคือการยอมรับซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่พี่มีให้ครับนี่ฮะ
ทาดา
ขอมอบให้และให้คุณไปทำกับข้าวนะครับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยอันนี้
ขอบคุณค่ะ โอ้ นี่เหมือนรู้เลยว่าทำกับข้าวไม่เป็น <laughs> แล้วก็จะอร่อยเลย
ง่ายมาก แล้วก็จะอร่อยเลยคือคุณแค่เตรียมวัตถุดิบที่คุณอยากจะได้แล้วก็เทอันนี้ไปปุ๊บกลายเป็นสิ่งที่คุณอยากได้แล้วทำ
นี่แหละ เลิศ ไม่ต้องปรุงค่ะ
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะอันนี้ขอมอบให้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
จากบ้านแสนสุขของคุณเบลไชน่าดอลส์ตอนนี้เรามาต่อกันที่บ้านของคุณจิ้งหรีดขาวกันบ้าง ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นโรงงานขนมหวานไปแล้ว
วันนี้ต้องขอบอกว่าดีใจมากนะครับวันนี้อยู่กับคุณจิ้งหรีดขาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเห็นบ้านคุณแล้วมันเหมือนกับบ้านในนวนิยายที่แบบว่ามันจะเป็นร้านขนม
ทำขนมกัน
ทำขนม
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ขายดิบขายดี
ดีมากเลย
ชื่อว่าอะไร
JR Brownie
JR Brownie
ใช่
Brownie ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเรามีส่วนผสมของอะไรบ้างครับ
ต้องบอกเลยที่เด็ดๆเลยอ่ะ เราใส่ใจ
โอ้โห
นี่ เป็นไง <laughs> ต้องบอกว่าเราทำวัตถุดิบเหมือนเราทานเอง
อันนี้เป็นสิ่งที่คนอยากได้ที่สุดนะ
ใช่เพราะว่าเราทานแบบนี้อร่อย เราก็ทำแบบนี้และราคาเป็นกันเอง
เป็นกันเองใครๆก็ซื้อทานได้แต่ว่าจริงๆเราเป็นคนทำเองเลยหรือเปล่าหรือว่า
ถูก ทำเองด้วยค่ะ
เรามีบราวนี่อย่างเดียวป่ะหรือเรามีอย่างอื่นด้วย
บราวนี่อย่างเดียวก่อน
เฮ้ยไอของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกครอบครัวอยากได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออเดอร์ง่ายเดี๋ยวนี้
และสิ่งที่สำคัญพี่จิ้งหรีดขาวต้องบอกเลยว่าเราเป็นคนถ้าไม่ดีไม่ทำไม่อร่อยไม่ทำเนี่ย
สักครั้งในชีวิตถ้าเกิดคุณเกิดมายังไม่เคยกินบราวนี่ที่อร่อยที่สุดในโลก
คุณภาพ จ้ะ
ขอแนะนำให้สั่ง
ค่ะ JR Brownie Homemade
JR Brownie
Homemade ด้วยยา
Homemade ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าจะมานั่งแบบว่าสั่งออเดอร์ที่อื่นทำนะ
ค่ะ
ทำที่บ้าน
ค่ะ
ตอนนี้ค่าไฟเนี่ยยังไม่คุ้มกับการขายเลยยังไม่คุ้มกับการขายเลย
ประมาณนั้นจริงๆคุณค่ะ
<laughs> พูดตรงใช่ไหม
จริงจริงจริง
คราวนี้คุณเป็นน้าหลานของคุณกุ้งสุธิราชจริงเหรอเนี่ยเพราะว่าคุณยังดูเด็กมากเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ทุกคนจะคิดว่าเราเป็นน้องกุ้ง
อ๋อ
งงมากเลยนะ
เพราะเราดูแลตัวเองป่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดูแลตัวเองเพราะว่าการทำงานของเรานะมันเยอะมากตอนแรกแสดงลิเกตั้งแต่4
ครับ
ขวบยาวมาเป็นนักร้องก็แต่งหน้า ทำคอมเมนต์ก็แต่งหน้าและตอนนี้จะ50แล้วจ้ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จ้าจ้า ล่าสุดทำไร่ทำสวนองุ่นด้วยคุณดิฉันนะ
ทำไร่ทำสวนองุ่น
องุ่นสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเหมือนการสะสมด้วยอายุเยอะด้วย
ครับ
แต่แตะเลข5แล้วอายุมาเยอะมันก็เลยหน้าแห้งริ้วรอยแน่นจ้ะนี่เลยค่ะหน้าผากตีนกาใต้ตาร่องแก้มและเป็นคนที่มีเส้นคอที่ลึกความหมองคล้ำเห็นขาวๆแบบนี้นะคุณขาลักษณะเหมือนว่าเราไปตากแดดก็เจอฝ้าแดดเป็นฝ้าแดดเลยอะ
เหมือนเป็นฝ้าแดด
ถูกหนักๆคือเราต้องแต่งหน้าตลอดใช่ไหมคะแต่งไม่ติดคุณ
ครับ โอ้
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเราอะประทับใจเรามาเจอ Minus 20 เป็นครีมรกแกะลบเลือนริ้วรอยตัวนี้สิ่งที่ชอบมากๆเลย
ครับ
เขาจะมีความเข้มข้นซึมลงไปเนี่ยซึมเร็วแต่ไม่เหนอะหนะนะ
happy มาก
หลังใช้คุณรู้ไหมเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างครับ
พอใช้อย่างต่อเนื่องนะริ้วรอยต่างๆที่มันเป็นจีบๆเส้นๆนะมันแลดูจางลงเช่นตีนกาไต่ตาร่องแก้มหรือว่าหน้าผากที่เราเคยมีปัญหาฝ้าแดดอ่ะมันแลดูจางลงมันจะแลดูกระจ่างใสขึ้นนะคะคนข้างบ้านที่เคยทักว่าทำไมจิ้งหรีดขาวแบบดูแก่จังเลย เดี๋ยวนี้บอกว่าหนูไปทำอะไรมาโอ้โห
เอาแล้ว
มัน happy
มัน happy มาก
มากๆเพราะว่าเราอะเลข5แล้ว
ๆถ้ามีคนมีปัญหาและอยากได้ทำอย่างไรครับ
คุณต้องรีบกดเบอร์ก่อน นะคะ1577หรือ LINE add นะคะ minus 20 เราให้แค่50สายเท่านั้นบอกเลยว่าซื้อ1แถม2แถมสบู่อีก3ก้อนจ้ะจัดไปเลย6ชิ้นด้วยกันค่ะราคาปกติ 9,840 แต่วันนี้ลด 70% ไปเลยเพียงแค่ 2,990 เท่านั้นต้องรีบโทรเลยกดเบอร์มาเลยค่ะ1577นะคะหรือ LINE add minus 20 จะบอกอีกคนหนึ่งที่รู้จักกัน
คุ้มจริงๆใคร
เจ้เราเลยคุณเอชุติมา
พี่เอ
คนนี้บอกเลยก่อนนี้หน้าพังแล้วหลังใช้เรื่องริ้วรอยนะแลดูตื้นขึ้นดูสดใสขึ้นเลยค่ะและนางเอกคนนี้อีกคนนึงคุณแอนซีเรียมคนนี้เรารักมากเขาบอกเขาใช้จริงอีกคนคนนิโคเลย
ครับ นี่จริงๆ
ไม่ใช้ไม่ได้และบอกเลยอย่าปล่อยให้ตัวเองแก่นะคะแล้ว
เหลือไม่ถึง50สายแล้ว
ขออีก50สายสุดท้ายบอกเลยว่าซื้อ1แถม2แถมสบู่อีก3ก้อนจ้ะราคาปกติ
ได้
9,840 แต่วันนี้ลด 70% ไปเลยเพียงแค่ 2,990 เท่านั้นต้องรีบโทรเลยกดเบอร์มาเลยค่ะ1577นะคะหรือ Line add มี at นำหน้า
ครับ
นะคะ minus 20 รับไปเลย6ชิ้น
6ชิ้น
2,990 บาทเท่านั้นใช้ได้นานถึง6เดือนวันละ16 บาทส่งฟรีจ้ะ
โอ้
เก็บเงินปลายทางด้วยจ้ารีบโทร 1577 หรือ Line @minus20
เรื่องของความสวยความงามก็ไปแล้ว เรื่องของความสุขกันต่อดีกว่านะฮะบ้านแสนสุขของเราเนี่ยนะครับ ต้องขอบอกเลยว่าพยายามนำเสนอความสุขของบ้านของแต่ละคนมาให้กับพวกคุณผู้ชมทางบ้าน
จ้า
ทุกเช้าแบบนี้แล้วก็หวังไว้ว่าวันนี้คงได้มอบความสุขกันไปนะครับขอบคุณคุณจิ้งหรีดขาวนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เมนูที่คุณทำอยู่ประจำคุณจะทำอะไรให้ผมกิน
ต้องกินคั่วกลิ้งปลา
อันนี้ของพี่นะ
กินไหวนะไหวนะไหวนะ ไหวนะ
โอ้แม่หอมมาก
ไหวนะ
หอมหอมกินได้กินได้
<laughs> ไหวนะ